สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวหมีช่วงสายๆ พี่น้อง กำลังเตรียมเมนูอาหารเที่ยงสำหรับคนงานเกี่ยวข้าวเนาะ ทีมงานเกี่ยวข้าว 20 กว่าชีวิต รวมทั้งหมดทั้งครอบครัวกับหลายอยู่พี่น้อง เฉพาะเกี่ยวข้าวก็ 22 คนแล้ว รวมๆ ก็ 24 25 คนนะจ๊ะ เมนูตอนเที่ยงวันนี้ก็นำเสนอเมนู ลาบ
พี่น้อง
ลาบซี้นหรือว่าลาบเนื้อ
งานเพิ่นต้องการลาบ
ก้อยเนื้อเนาะ
ลุงเลินขึ้นมาเฮ็ดลาบสู่กินมื้อนี้
ปกติบ่าวหมีว่าสิเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ก็ว่าสิเฮ็ดอย่างอื่น แต่พอดีเพิ่นสั่งเนื้อไว้ 500 บาทเนาะ เนื้อบ่แม่นว่าเนื้อตลาดเด้พี่น้อง เนื้อสดอยู่บ้านเฮาแบบเขาเจ้าสิล้มสดๆ เลยเนาะ สั่งมา 500 บาท 500 บาทหลายบ่ กะพอกินอยู่พี่น้อง อันนี้เพิ่นซอยแล้วเพิ่นก็สับๆ ทั้งมีทั้งตับทั้งเครื่องในทั้งเนื้อเนาะ นี่
ลาบ
แล้วก็มีเพี้ยพร้อม เพี้ยแล้วก็เลือดเนาะ สำหรับคนที่กินเนื้อพี่น้องขาดเพี้ยบ่ได้ หลายคนบอกว่าเพี้ยคืออีหยัง เพี้ยที่มันขึ้นอันหมากถั่วหมากแตงนะ บ่แม่นพี่น้องจ๋า เพี้ยวัว หรือว่าเพี้ยอันควายก็ตามพี่น้อง เขาเอิ้นว่าขี้มันละ ขี้อ่อนมันเนาะ เออ มันกินอีหยังพะนะ ก็กินหญ้าพี่น้อง กินหญ้ากินเฟือง มันก็สิออกหอมๆ ขมๆ จักหน่อยเนาะ ขาดบ่ได้คือเพี้ยหลักๆ ของการทำเนื้อ สำหรับคนที่กินดิบพี่น้อง เพราะฉะนั้นเมนูนี้นะบ่าวหมีบ่ค่อยถนัด ลุงเลินเพิ่นก็เลยขึ้นมาเฮ็ดเอง จัดการเอง มักรสชาติขมแบบใดก็เฮ็ดตามนั่นเนาะ เพราะบ่าวหมีก็บ่แม่นคอกินเนื้อ หรือว่าประเภทดิบนี่บ่าวหมีบ่กินเนาะ สำหรับคนอันเมนูนี้นะหลายคนมักอยู่ ลุงไข่ พ่อครูแฝด พ่อน้องเหมอจังซี้ ลุงเลินจังซี้ เขามักกินแนวนี้ กินแบบสดๆ นะพี่น้อง กิน อันนี้ลาบดิบแล้ววะ
ลาบดิบ
ลาบดิบกับก้อยดิบ มันละก้อยเนื้อเนาะ
ให้ใส่เลือดนำเด้อเพิ่นว่า
ใส่เพี้ยใส่เลือด เพราะฉะนั้นบ่าวหมีก็เลยให้เพิ่นจัดการเองพี่น้อง คันบ่าวหมีเฮ็ดก็พอเฮ็ดได้อยู่ แต่เป็นเมนูที่บ่ค่อยถนัดเนาะ นี่ สับๆ จักหน่อยเนาะ เวลาปรุงก็คล้ายๆ คืออันก้อยคือลาบแหละพี่น้อง ใส่เพี้ยลงไป ใส่เลือดลงไปพะนะ ใส่ต้นหอมผักชี ใส่ข้าวคั่ว พริกป่นเนาะ ใส่น้ำปลาร้านิด แต่ประเภทลาบเนื้อหรือว่าก้อยเนื้อเขาเจ้าสิบ่ใส่มะนาวเด้อพี่น้อง มันสิบ่แซ่บ บ่คืออันลาบหมู ลาบไก่ ลาบเป็ดเด้ นี่เฮาก็สิเอาเพี้ยมาหมักลงนี่ นี่เนาะ เพี้ยหมักเลือดลงไป อื้อหือ อาหารอันโอซะ แต่ว่าเห็นเพิ่นอยากกินโดนแล้วล่ะเนาะ อันนี้คือเมนูอาหารเที่ยง อันนี้เฉพาะเนื้อมัน แต่ว่ากระดูกมันแม่น้องเหมยสับ จะต้ม ต้มแซ่บหรือว่าต้มซุปมันแหละพี่น้อง ซุปกระดูกวัว ต้มแซ่บเครื่องในงัวเนาะ นี่ เมนูตอนเที่ยง ยายรวยกำลังกวาดข้าวตากข้าวอยู่ ข้าวเฮาจักกระสอบแล้วเนี่ย
35
อันน้อยๆเนี่ย 35 สอบ
บ่ เอาขึ้นเล้านำ
เออ ขึ้นเล้า ซุมมันแห้งเอาขึ้นเล้า ซุมบ่แห้งก็ตาก ได้ 35 สอบ ยังบ่ทันแล้ว นี่ ทางนี้จะเป็น สรุปมันเป็นงัวหรือควายนี่ งัว
งัว งัว งัว
งัวดำบ่
สบายดีพี่น้อง
ผู้ช่วยก็จะเป็นน้องทำ
สบายดีจ้าลุง
เฮ็ดหยังทำ
ตำกระเทียม
ตำกระเทียม สิเฮ็ดหยังกินเมนูเจ้า
ผัดหมี่
ผัดหมี่ เอาเจ้าสิผัดเองติ เอาไผผัด ตำกระเทียมให้บ่าวหมี บ่าวหมีสิผัดเส้นพี่น้อง เส้น 2-3 โลนี่ เส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ จะผัดเส้นหรือว่าผัดหมี่นั่นเอง เสียดายบ่มีถั่วงอก นี่ นี่ อันนี้เนื้อสดๆ ทั้งกระดูกทั้งเครื่องในมันพี่น้อง จะต้มเนาะ แล้วแต่ผู้มักพี่น้องจ๋าบ่ว่ากันเนาะ สำหรับคนที่กินเนื้อไม่กินเนื้อ ก็แล้วแต่ แต่เขาเจ้ามักก็เลยให้เขาเจ้ากินเนาะ นานๆที ซื้อมา 500 บาท สั่งเขาเจ้า คนในบ้านแล้วเขาเจ้าล้มงัว จะต้มแซ่บ
ต้มแซ่บเนาะ
แล้วก็ลาบเนาะ นี่ ตำแหลกแล้วบ่ทำ
แหลกแล้วก็พอ
เดี๋ยวบ่าวหมีสิขึ้นผัดหมี่พี่น้อง สรุปแล้วกับข้าวนี่ให้ลุงเลิศเฮ็ดเนาะ เมนูลาบเนื้อ อันนี้ก็จะทำต้มแซ่บ แล้วบ่าวหมีก็จะผัดเส้นเนาะ ผัดหมี่นั่นเอง ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยว กับข้าวมื้อนี้ก็น่าสิมีส่ำนี้พี่น้องจ๋า คันสิกินเป็ดกินไก่ก็เขาเจ้าเอาเบื่อแล้ว กินซุมื้อเนาะ
แม่น
คืนก่อนก็ไก่ บ่าวหมีก็จะเตรียมทำน้ำผัดหมี่ก่อนพี่น้อง ก่อนสิผัดหมี่เนาะ อันนี้คือน้ำมัน ใส่หอมแดงลงไป เจียวหอมแดง แล้วตามด้วยกระเทียมนะจ๊ะ มันจะได้หอมๆ พี่น้อง ใส่เครื่องหลายๆ คันมันเหลือก็เอาไว้ผัดมื้อต่อไปได้เนาะ เจียวหอมแดง กระเทียม เจียวจนมันหอมพุ้นละ เริ่มหอมเริ่มได้ที่แล้วพี่น้อง ก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะจ๊ะ ใส่ประมาณ 3-4 ขีด รสชาติของบ่าวหมีก็จะเป็นสูตรของบ่าวหมีเนาะ รสชาติเปรี้ยวหวานนะจ๊ะ แต่บ่หวานมากเกินไป ตามด้วยผงนัว แล้วก็ตามด้วยรสดี แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยพี่น้อง อันนี้น้ำผัดหมี่ มันก็สิออกสีน้ำตาลเนาะ เดี๋ยวบ่าวหมีจะใส่ซีอิ๊วดำลงไป แต่ซีอิ๊วดำก็เบิดพี่น้อง จักสีเข้มหรือบ่เข้ม เข้ม นี่ บ่าวหมีล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนี่ ล้างขวด ซีอิ๊วดำ หมดพอดี สีคือสิบ่เข้ม ตามด้วยน้ำมะขามเปียกเนาะ นี่ น้ำมะขามเปียกก็คั้นสดๆ เด้ น้ำมะขามเปียกจ้า รสชาติเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียก แล้วเฮาก็สิซีมรสเบิ่งว่ามันได้บ่ รสชาติที่เฮาต้องการเนาะ รสชาติเปรี้ยวหวาน ถ้ามันได้รสชาติเราก็สิลวกเส้นแล้วก็เอามาผัดพี่น้อง ถ้ามันจางก็ใส่เกลือเพิ่มใส่หยังได้ ถ้ามันบ่เปรี้ยวก็เพิ่มน้ำมะขามได้ เดี๋ยวรอมันเดือดแป๊บ เริ่มเดือดฟุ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 ดแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวจะทำการลวกเส้นต่อ ระหว่างรอผัดหมี่ กับต้มแซ่บเครื่องในวัวเนาะ แซ่บๆ ต้มไปเปื่อยเนาะพี่น้อง ใส่ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด ต้มไปเปื่อยจัก 2 ชั่วโมงนี่เนาะ มีทั้งปอดทั้งกระดูก เดี๋ยวก็คนงานขึ้นมาแล้ว 11 โมงเขาก็ขึ้นแล้วพี่น้อง บ่ได้อยู่ฮอดเที่ยง จะผัดหมี่ต่อท่านผู้ชม ลวกเส้นเรียบร้อยแล้ว เส้น 2 กิโล ตอนแรกว่าสิผัด 3 กิโล 2 กิโลพอ ลวกเส้นให้มันสุกแน่พี่น้อง เดี๋ยวจะได้มาผัด แต่ว่าสีสิบ่ค่อยเข้มมื้อนี้ ซีอิ๊วดำเบิด อาจจะออกสีเหลืองๆ ธรรมดา ธรรมดา กระทะน้อยมันผัดยากเนาะ ผัดหมี่นี่คันบ่มีบ่อยู่คือบ่ได้กิน สีมันสิบ่ค่อยเข้มเด้ มันสิออกเหลืองๆ อ่อนๆ ปกติมันสิเป็นสีน้ำตาล โอ้ย กระทะก็คือเดิงดางเดิงดางอยู่ฮะ เป็นตาสิบ่ได้กินแท้ โอ้ย กระทะนี่สู สิได้กินง่ายบ่ เมนูอื่นเฮ็ดแล้วบ่แล้ว ต้มก็แล้วแล้ว ลาบก็แล้วแล้ว ทีมงานขึ้นมาพอดี ขึ้น 11 โมง ผัดเส้น มื้อนี้ก็มีแค่นี้เนาะ
ไปใส่ปะ
เก็บไว้เลยแสนนะเบิด
นะมาเลย
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวมัน
แต่ว่าสีสันบ่ค่อยปานใดมื้อนี้ถั่วงอกก็บ่มี ต้นหอมผักชีก็บ่มี เพราะฉะนั้นก็มีเท่าที่มีแหละพี่น้อง เพราะว่าบ้านบ่ได้ติดตลาดเนาะ กินเท่าที่มี เดี๋ยวสิว่าอันนั้นคือบ่ใส่ อันนี้คือบ่ใส่ มันบ่มี บ่ได้ไปตลาดเชื่อโดนแล้วล่ะ มื้อเช้ามีไผเมือบ่
เมือแต่ข่อยนี่แล้ว ข่อยมาซื้อเสื้ออันแขนยาวให้ลูกชาย
ผักหอมผักหยังก็บ่มี
มันแพงนะสาว 300 ขึ้นไป 400 300 ขึ้นไป เสื้อแขนยาวพวกวัยรุ่นนะ เป็นรูปแบบโก้เก๋เฮ็ดหยังของเขานั่นแหละ ก็ซื้อเสื้อแขนยาวตัวเองแน่ ตัวหนึ่ง
เสื้อแขนยาวคุณโตแล้ว
บ่แล้ว มักตัว 380 นะ เสื้อแขนยาวตัวนั้นจะป้าจะปลาอยู่
เดี๋ยวมื้อนี้ว่าสิไปเข้าในเมืองไปหาซื้อของอยู่เด้นี่ หาซื้อของอยู่ของกินผัก หลายอย่างอยู่ บ่ได้ไปหลายมื้อแล้วมันอิหยังก็บ่มี ผักหอมก็บ่มี อันนี้ผัดหมี่ผัดเส้น 2 โล แต่ว่าซีอิ๊วดำก็เบิด
เป็นแนว
มันก็เลยอันขาวอากลากจังซี่ล่ะ
หอมก็บ่มี
หอมใส่ก็บ่มี ถั่วงอกใส่ก็บ่มี แต่ว่าเน้นรสชาติเอาพี่น้อง
อร่อยแน่นอน
ก็แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ นี่แหละพี่น้อง สีสันวันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เน้นรสชาติพี่น้องจ๋า อันนี้จะเป็น
เอามาอีก
ลาบเนื้อหรือก้อยเนื้อลุงเลิน เอาบ่ได้คั่วบ่
คั่ว คั่ว คั่ว
ผู้ใดมักกินดิบก็กินไปพี่น้อง ผู้ใดบ่กินดิบก็เอาไปคั่วเนาะ อันนี้เมนูลาบเลือดนะจ๊ะ
ผู้ใดบ่กินดิบ
ลาบเนื้อนี่
อ้าว
จาน ต้มแซ่บพุ้นนะ
หากระโตกมาอีก ใหญ่เอา ใหญ่เอาเนาะ
คนหลาย
บ่เบิด
เอาเน้นบักพริกเอา ใครจะคักเอา ใหญ่เอา
คือขึ้นมาแล้วก็กินโลดเลยเด้ บ่ได้ส่อเนาะ บ่ได้ถ่า เพราะว่าบ่ายโมงกว่าก็ลง ตอนนี้เพิ่งจะ 11 โมงกว่า
เอา
บ่คนหลาย
บ่มีค่ามีหยังดอก กินข้าวกินน้ำไปค่ะ กินข้าวอยู่ผู้เดียว
ง่วงกินน้ำ
เอาขั่วแบ่งขั่วก่อน
อันนี้จะคั่วสุกนะจ๊ะ ลาบคั่วพี่น้อง หลังจากที่ลาบแล้วก็ คนบ่กินดิบก็คั่วเอาเนาะ คั่วให้มันสุก
เอาไปลูก เอาไปทางลูก ไปทางเขาลูก
ตักอีกจานลาบ อายกไปเขาไม่ทำ
ยกไปให้ลุงไป จานนี่ มา ลาบ มา สิ อยู่เบา จาน
ตักอีก
นี่แม่งหกนะ
แกงวิววิว
ราดหัวใช่เนาะ
นี่เมนู วันนี้พี่น้อง เมนูเนื้อเรามีต้มแซ่บ มีลาบก้อยดิบ ลาบคั่ว เมนูอาหารว่างก็จะเป็นผัดหมี่นั่นเอง เร็ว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  มาก่อนกินก่อน มานำหลังกินนำหลังนะจ๊ะ
ไปกินก่อนอิ่มก่อน
กินข้าวเยอะนะ
จ้า
เอาลุงไข่ด้วยซะ ยายลี ยังบ่ทันได้มา
เอาไว้ลุงไข่กินดิบถ้วยหนึ่ง
เขาเฮ็ดกินทันแล้ว
มา มาลูกแก้ถ้วยหนึ่ง
เอาไว้ลุงไข่ก่อนละ มาถ้วยสี่ถ้วย
มาแล้วก็บ่ได้ดูเลย
โอ้ย เขาผู้มาก่อนให้เขากินก่อน เขาอิจฉาเลยนะ
มาเด้อ มาเด้อ ยายรุ่นเด้อ
จ้า เอามะเขือมาให้แน่ เดี๋ยวไปเอามะเขือ
ไม่ใช่ค่ะ มะเขือค่ะ
มันก็อยู่นำคนน่ะแล้วนะ
บ่วงนี่เด้อ นี่เด้อ บ่วงบ่
เบิดแล้วตัวมันลาบผม
ลาบขมต้มแซ่บ
กินให้มันอิ่มแล้วล่ะ มาแลงละแล่นเอาก็ง่วยแล้ว ผู้ที่บ่ไว้ทั้งพ่อ พ่อกินดิบ ทั้งพี่บ่กินดิบพี่
ไปซะ เลื่อนไป เลื่อนไป เลื่อนมา มาพี่ ยืดเอา นั่นล่ะ
อย่ามาพี่ทำให้ทวัน
มาพี่ อย่ามาพี่ลุงรัก เจ้านะ ตู้มาพี่ เออ นั่นล่ะ
ลุงรักบ่คมในห้องเอาเด้อพี่
ใช่
นี่ยังไงล่ะ เอ้า มาเลยไปเพื่อนนี่ลุงตายบ่เรื่อง
เจ้าก็เอาขึ้นมาในใส่ทำเขานะใส่ละทอง
เมนูลาบลุงเลินเองพี่น้อง
พอ พอ อย่าคนเด้อบัดนี้ อย่าคน
ใส่ข้างหนึ่ง
ใส่คนตีแล้ว
อันนี้ยังบ่ได้มาครบเด้ ยังยายลุน ยายลี ลุงไข่ บ่าวแป๊บ
มาเลยเลย ถามมัน
ถามหา
ยังอยู่สี่ห้าคน แล้วคนใช้เลยค่ะ
พรไซน่ะบ่มา อยากกินป่นกบ
ขึ้นมาแล้วก็พาไปทำกับ
คือเขามันบ่มาแวะมาพี่มันแล้วเลย
มันใช่เพชรทาน้ำกินนี่แต่มันจะตาย
มันเฮ็ดแล้วเหมือนกันค่ะ
ขึ้นมาแล้วกินโลด
ถึงเวลากินเนาะ บ่ได้ซอขึ้นมาแล้วกินโลด เฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วกินโลด
นอนแล้วบ่
บ่ต้องรอ ไผมาก่อนกินก่อน มานำหลังกินนำหลัง
พี่น้อง มื้อนี้อาหารดีนะ
ดีบ่
ไปเมื่อวานนี่กินตำบักหุ่งตำวาน
เด้เจแหละ ข้างหลังนี่ก็เมนูหนึ่งนี่ เห็นอยู่เต็มถาดอยู่
มันซ่าเด้หัวหน้า เส้นมันตึง
ปาด
เส้นมันอืดบ่ มันเห็นเรียกบ่
เนาะ มาเกี่ยวข้าว อันเกี่ยวข้าวนาข่อยพอได้กินเส้น กินแล้วพออืด นอน
มึงเป็นแม่ญิงเนาะ บอกเราที่เราเป็นแม่ญิง เราเป็นผู้ชายว่าสิ บ่ได้เป็นกระเทยคือเจ้า
สดน้ำมันฮ้อนค่ะขนาดยาวๆ
มายายรุ่นมา มา
อย่าปิดเลย เราใส่บี
อ่ะ ตูดไปตูดมา ระวังเสียนนี่เด้อ
มันหลอนมันเลยหัวหน้าตูดไล่มือละ เสียนตำดอก เฮ็ดได้เนาะ มันตำ
ผัก
ลูกเออเหรอ
เอาละฮะ กินหมากสุก
ลุงไข่ด้วยสะ มานำหลังเอา ปาด พี่น้องเบิ่งแน่ อันนี้บ่ได้มาครบเด้ ยังอยู่สามสี่คน มื้อนี้ก็อยู่ครบทีม เพราะว่ามื้อวันอาทิตย์ เด็กๆบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ ซิมอน พรชัย น้องเหมย มื้อนี้คนก็สิหลาย มื้ออื่นก็สิเงียบแน่ หายไปครึ่งหนึ่ง แล้วบ่เจ๊แหล่รอบแรกนี่
บ่ลงกันแล้วดอกมั้ง มันหนานะ
มันหนา
มันหนา มันหนา หนาปานใดยาว
ห่มบ่ใกล้บ่แล้ว
อ้าว
เขาดูเขาแล้วบ่ออก
มื้อแลงน่ะอย่าเอาแนวกินลงไปเด้อ อย่าให้นั่ง
หาว่าแล้วให้บ่ดำกินเบิดบ่มึงนี่นะ ถ้าไม่ย่างบ่ฮอด
เดี๋ยวหลัง
นี่
ถ้าบ่มีต้มไก่อ่อนแห้งพากันเต้นเทิงมานั่งกินเบิด
เดี๋ยวรอลุ้น
ข้าวหอมเปะหอมเปาะ
ชวนๆ เด้อ เสียงเทิงนั่งกินนะ
ข้าวหอมเปะหลาย
เอาละ
พี่น้องจ๋า ได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี แต่ว่าสาวลอยบ่าวออยกะเมืองานศพเขาเจ้าพุ้นเด้มื้อนี้เนาะ ก็เลยบ่ครบจักหน่อยพี่น้อง กินข้าวแล้วก็มีเมนูอาหารว่างต่อนะจ๊ะ นี่ ผัดเส้น พร้อมเสิร์ฟถาดหนึ่ง มันสิอืดตัวนี้แหละมื้อแลงนะค่อยว่า สิบ่แล้วย้อนอันเส้นนี่ล่ะ